อัลลอฮุอักบัร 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 อัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกร ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งทั้งปวง พระองค์ผู้ทรงใหญ่หลวงทุกสิ่งทั้งปวงต่างพึ่งพระองค์ อัลลอฮ์สรรสร้างสิ่งใด สร้างได้สมดังประสงค์ให้สวยงามตามเจตจำนงคือเอกองค์พระผู้ทรงมี พระองค์ทรงสร้างโลกลาสร้างขึ้นมาเรียบร้อยถ้วนที เอกองค์ผู้ทรงปราณีทรงสร้างโลกนี้ได้งามตระการโลกนี้อัลลอฮ์สร้างมา พระสุธากว้างใหญ่ไพศาลทุกสิ่งอัลลอฮ์โปรดปรานทรงประทานแก่บ่าวทุกคนมวลมนุษย์ต้องสร้างความดี ริสกีจะมีมากล้นประกอบกับความอดทนห่างความชั่วจนตราบสิ้นชีวันโลกนี้เรียกว่าดุนยาต้องสร้างมาให้อย่างเชิดชันเก็บเกี่ยวผลบุญอานันต์ความชั่วเลวนั้นจงหนีห่างไกล โลกหน้ามีจริงแน่นอนเอกองค์ได้สอนเอาไว้คัมภีร์กุรอานนั่นไงทุกคนจงได้ศึกษากุรอานบุญกรรมที่กระทำบนโลกนี้โลกหน้าจะชี้ในตราสารมั่นคงซื่อตรงทุกประการดีเลวที่ผ่านจะได้รับผลตอบแทน
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟัง รายการมุสลิมสัมพันธ์ สำหรับวันนี้ท่านจะได้รับฟัง อาจารย์รอฮีมมุดดีน นายสุขอุปการะ อิหม่ามประจำมัสยิดนูรุลอิสลามแม่สอด ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตาก จะได้มาเสนอความรู้หลักการอิสลาม ในหัวข้อเรื่อง เดือนรอยับ ขอเชิญรับฟังครับ
เกี่ยวพันกับตัวเขานั้น ไว้บนโลกใบนี้ ตัวเขานั้น กลับต้องไปอยู่ในกูโบร์ตามลำพัง ด้วยกับ ผลงานของตนเอง ก็มีทั้งผลงานที่ดี และผลงานที่ไม่ดี หรือเป็นความผิด ไม่ว่า จากคำพูดต่างๆของคนผู้นั้น จากการกระทำ หรือจากการอีหม่านของคนคนนั้น ว่าจะมีมากน้อยเพียงใด สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ให้สติอะไรกับเราบ้าง ให้เราได้ตระหนักในเรื่องใดบ้าง ให้เราได้ระลึกถึง ความตายที่เราจะต้องเผชิญไหม มีใครบ้างที่รีบกลับเนื้อกลับตัวขอตอบตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมีสักกี่คน ที่ยับยั้ง ตนเองให้พ้นจาก บาป ให้พ้นจากมาซียัต ให้ พ้นจากการลุ่มหลง พ้นจากสิ่งที่เป็นบิดอะห์ หลุดพ้นจากสิ่งที่ ฝ่าฝืน ต่อ สิ่งที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอัศฮาบรอซูล ได้ดำเนินชีวิต เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างให้กับพวกเรา เราฉุกคิดไหมว่าวันหนึ่งนั้นเนี่ย ความตายจะต้องมา จ่ออยู่ที่คอหอยเรา เป็นโอกาสสุดท้าย ซึ่งก็คงไม่ใช่เป็นโอกาสที่ดีแล้ว ทุกอย่างก็จะมาจุกอยู่ที่อกของเรา วิญญาณของเรานั้นก็จะถูกกระชากออกจากร่าง ก่อนที่ เราคงจะต้องลำพึงกับตนเองดังที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้กับพวกเรา บอกว่าอันตะกูลูนัฟซุนยาฮัสรตาอาลามาฟัรตุ ฟียัมบิลละ อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในซูเราะตุซุมัรอายะที่ห้าสิบหกว่า ชีวิตหนึ่งนั้น จะกล่าวกับตนเองว่า โอ้ความหายนะ ได้เกิดขึ้นกับข้าแล้ว ต่อการที่ ข้าพระองค์นั้น ได้ละทิ้งหน้าที่ที่มีต่ออัลลอฮ์ ท่านพี่น้องครับ สัญญาของอัลลอฮ์นั้นเป็นจริง เป็นสัญญาที่หนักแน่นมั่นคง หัวใจที่ยัง ละเลย เพิกเฉย ต่อชีวิตข้างหน้าของตนเอง ต่อโลกหน้าของตนเอง จิตใจที่ ยังเกียจค้าน ยังหลงละเลงอยู่กับชีวิตบนโลกใบนี้ ลิ้น ที่เราเปล่งวาจาทุกๆวัน สายตาที่เรามอง อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรา ที่เรานั้น ไม่ได้ใส่ใจต่อสิ่งที่กล่าวมานั้น แต่เรายังเป็นผู้ที่ฝ่าฝืน ผู้ที่จมอยู่กับชีวิต อันจอมปลอมบนโลกใบนี้ ท่านพี่น้องครับ ทุกๆชีวิต ไม่ได้ตระหนักถึง สิ่งที่เป็นบัญชาของผู้สร้าง ผู้ที่เป็นเจ้าของชีวิตเรา ผู้ที่ จัดการ โลกใบนี้ และเป็นผู้ที่ติดตามเฝ้ามองประพฤติกรรมของมนุษย์ทั้งหลายอยู่ อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ในสุเราะตุลหะดีษอายะที่สามสิบหกว่า อาลัมยานีลิลลซีนะอามานู อันตักชะกูลูบุฮุมลิซิกริลลาห์ ยังไม่ถึงเวลาเหรอสำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายนั้น ที่หัวใจของเขานั้นจะนอบน้อมต่อการรำลึกของอัลลอฮ์ วะมานะซะลามินัลฮัก และสิ่งที่ ส่งลงมานั้น เป็นความจริง นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บัญชาลงมา ได้ตักเตือนมนุษย์ โดยผ่านท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะลายะกูนุกัลลซีนะอูตุลกิตาบะมินกับลุ พวกเขาอย่าได้เป็นบรรดาผู้ซึ่ง อ่านคัมภีร์ ก่อนหน้าพวกเขา ที่ได้รับคัมภีร์ก่อนหน้าพวกเขา ฟอตอละอะลัยฮิมุลอามาดู เวลาของพวกเขานั้น มันเนิ่นนาน ฟอกอซัตกุลูบุฮุม และหัวใจของพวกเขานั้นก็แข็งกระด้าง วะกะซีรุมมินฮุม ฟาซิกูลส่วนใหญ่จากพวกเขานั้นเป็นผู้ที่ฝ่าฝืน ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สำทับ ได้มีคำสั่งมาอย่างพวกเรานั้น ถ้าเราปล่อยให้เวลานั้นละเลยไป หัวใจของเราก็จะแข็งกระด้าง เหมือนกับพวกยะฮูดีนัสรอนี ในขณะที่พวกเขาได้รับการตักเตือน จากบรรดานบีของพวกเขานั้น พอเขาไปวิ่งเวลาให้มันละเลยไป ผลสุดท้ายหัวใจของเขาก็ แข็งกระด้าง พวกเขาก็เป็นผู้ฝ่าฝืนในที่สุด ท่านพี่น้องครับ ท่านนาฟิอะ ซึ่งเป็นคนใช้ของอิบนุอุมัร ได้ยืนยันเรื่องนี้กับพวกเราว่า กานะอับดุลลาห์บินอุมัรอิซากอรอะฮาดิลอายะห์ อิบนุอุมัรเมื่ออ่านอายะนี้เมื่อใดแล้วนั้นเนี่ยอัลัมยะนิลลซีอามานุอันตักชะกุลูบิฮุมลิซิกริลลาห์ เมื่ออ่านตรงถึงตรงนี้เมื่อไหร่แล้วเนี่ย บอกว่ายังไม่ถึงเวลาหรือที่บรรดาผู้ศรัทธานี่หัวใจของพวกเขานั้น จะนอบน้อมต่อการรำลึกของอัลลอฮ์ บากาฮัตตา ยับลู ละฮยะติฮิอัลบุกาฟะยะกูลูบะลายาร็อบ ท่านอิบนุอุมัรเมื่อได้อ่านมาถึงอายะนี้เมื่อไหร่ท่านจะร้องไห้ เขาของท่านนั้นเปียกปอนไปด้วยน้ำตา แล้ว เขาก็จะกล่าวว่าหาไม่ได้โอ้อัลลอฮ์ ท่านพี่น้อง เรามาฟังดูอีกอายะหนึ่งในสุเราะตุตอฮาอายะที่เจ็ดสิบสี่ บอกว่าอินนะฮูมายาติร็อบบะฮูมุจริมัน ฟะอินนะละฮูญะฮันนะมาลายะมูตุฟีฮาวะลายะฮยา ใครก็ตาม ที่มาหาพระผู้อภิบาลของเขา ในสภาพที่เขานั้นเป็นผู้ที่กระทำความผิด แท้ที่จริง ญะฮันนัมหรือนรกนั้น คือสิ่งที่ตอบแทนสำหรับเขา เขาจะไม่ตายและไม่มีชีวิต ในนั้น วะมัยยะติมุมินันกอดอามีลัสซอลิฮาติ ใครที่มาพบกับพระองค์ในสภาพที่เขาเป็นมุมินอย่างแท้จริง มุมินอย่างแท้จริงนั้นนอกจากให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์แล้วนั้นเนี่ยเขาต่อต้องนอบน้อม ที่จะปฏิบัติตามพระบัญชาของอัลเลาะห์อย่างสิ้นเชิง กอดอามิลัสซอลิฮาต และเขาก็ประกอบความดี ฟาอุลาอิกะละฮุมุดดะรอยาตุลอูลา พวกเขาเหล่านั้นเนี่ย จะ เป็นกลุ่มชนที่ ได้อยู่ในระดับที่สูงส่ง ยันนะตุอัดนินตัจรีมินตะติลอันฮารุคอลิดีนะฟีฮา สวงสวรรค์อันสถาพรณ ใต้สวงสวรรค์นั้นจะมีลำธาร หลากหลายไหลผ่าน พวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล วะซาลิกะญะซาอูมันตะซักกะ ทั้งนี้ และทั้งนั้น ก็คือรางวัลสำหรับผู้ที่ ขัดเกลาตนเองอยู่เสมอ ท่านพี่น้องครับ เราทุกคนนั้น อยู่ใน ชารุรอยับ ซึ่ง เท่ากับ เป็นเดือนหนึ่งจากเดือนที่ เป็นอัชฮุรอัรบัลฮุรุม อยู่ใน สี่เดือนที่เป็นเดือนที่ต้องห้าม เพราะตามประกาศของสำนักจุฬานั้น ให้ดูเดือนในวันที่ยี่สิบแปด เพื่อเข้าสู่เดือนรอยับ ก็ ไม่มีผู้ที่พบเห็น ก็ถือว่าวันที่สามสิบนั้นเป็นการเริ่มต้นของเดือนรอยับ วันนี้เท่ากับเราอยู่ในวันที่สองของเดือนรอยับ ท่านพี่น้องทั้งหลาย เดือนรอยับนั้นเป็นเดือนที่ต้องห้าม รวมทั้งอีกสามเดือน ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ ยืนยันกับพวกเราไว้ในซูเราะตุตเตาบะห์อายะที่สามสิบหกว่า อินนัยดัชชูฮูริอินดัลลอฮินะอัชรชะฮรันฟีกิตาบิลลาฮิยะมะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎอมินฮาอัรบะตุนฮุรุมุนซาลิกัดดีนุลกอยยิมุฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุซะกุมวะกาติลุลมุชริกีนะกาฟะตันกะมายุกาติลูนะกุมกาฟะตันวะอะลามูอันนัลลอฮะมะอัลมุตตะกีน แท้ที่จริง จำนวนเดือนนะที่อัลลอฮ์นั้น คือสิบสองเดือน ในคัมภีร์ของอัลลอฮ์ ตั้งแต่วันที่อัลลอฮ์นั้นสร้างฟากฟ้าและแผ่นดิน และจาก จำนวนเดือนนั้น มีสี่เดือนที่ต้องห้าม นั่นคือบัญญัติอันเที่ยงธรรม ฟะลาตัซลิมูฟีฮินนาอัมฟุสกุม พวกเจ้าทั้งหลาย จงอย่าได้อธรรม กับตัวของพวกเจ้าในเดือนนั้น นั่นหมายถึงว่าอย่าได้ฝ่าฝืน อย่าได้กระทำความผิดในเดือนเหล่านั้น วะกอติลุลมุชริกีนะกาฟะตัน จงต่อสู้ กับบรรดามุชริกีนทั้งหมดเสมือนดังที่ พวกเขานั้นต่อสู้กับพวกเจ้าทั้งหมด และจงรู้ไว้เถิดแท้จริงอัลลอฮ์นั้นอยู่ร่วมกับผู้ที่ มีความยำเกรง ท่านพี่น้องทั้งหลาย เดือนทั้งสี่เดือนนั้น ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ตรัสไว้กับพวกเราดังนี้ บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ท่านรอซูลบอกว่าอินนัซซามาน กะอิสตาดารกะไฮอาติฮิ บอกว่า วันเวลานั้น หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามสภาพของมัน ยะมาคอละกอ ลลอฮุสมาวาติวัลอัรฎ์ ตั้งแต่วันที่อัลลอฮ์ทรงสร้างฟากฟ้าและแผ่นดิน อัสซะนะตุ อิสนาอัชรชารัน ปีหนึ่งนั้นมีสิบสองเดือน มินฮาอัรบะตุนฮุรุม และจากเดือนทั้งหลายนั้นมีสี่เดือนที่ต้องห้าม ซาลาซูมุตวาลียาต สามเดือนนั้นเป็นเดือนที่ไปติดต่อกัน คือซุล ซุลกอดะห์ซุลฮิจญะห์วัลมุฮัรรัม สามเดือนนี้เป็นเดือนที่ติดต่อกัน วะรอญะบู มุดารัลลซีบัยนายุบะเดนวะชะบาน ส่วนรอญับนั้น แยก อยู่ระหว่าง ยูมาไดก็หมายถึงว่า ยามาดิลอูลา วะยามาดิล อาคีร ซึ่ง ต่อจากนั้นก็คือเป็นเดือนชะบาน ก็ระหว่างขั้นกลางระหว่างซุลกีดะห์ซุลฮิจญะห์มุฮัรรัมนั้นมีอีกสองเดือนคือยาเมดุลอูลา ยาเมดุลอาคีร ก็ถึงจะมารอยับแล้วก็ชะบาน ท่านพี่น้องทั้งหลาย การที่อัลลอฮฺได้ตรัสกับพวกเราว่าฟาลาตัซลิมูนะฟีฮินนะอัมฟุสกุม พวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้อาธรรม ต่อตัวของพวกเจ้า ในเดือนเหล่านั้น คือเดือนที่ต้องห้ามทั้งสี่เดือนรวมทั้งรอยับที่เราอยู่นี้ นั่นก็หมายถึงว่าเรานั้นจะต้องไม่ฝ่าฝืน จะต้องไม่ปฏิบัติในสิ่งที่ เป็นโทษต่อตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นมะซียัต สิ่งที่เป็นบิดอะห์ สิ่งที่เป็นดอลาลาตที่ทำให้เราเนี่ยหลงออกจาก หนทางของอัลลอฮ์ ไม่ว่า จะเป็นการโกหกการนินทา การให้ร้าย การเครียดแค้น การทำลาย หรือทำร้ายกัน ซึ่งชีวิตและทรัพย์สินต่างๆถือว่าการทำความผิดในเดือนนี้นั้นเนี่ย มีความผิด อย่างร้ายแรงกว่าเดือนอื่นๆ เราย่อมทราบว่า มะซียะฮ์ หรือการฝ่าฝืน สิ่งที่เป็นความผิดนั้น มีโทษอันมหันต์ แต่ว่าการทำความผิด ในเดือนเหล่านั้น ทั้งสี่เดือนนี้เนี่ย ย่อมมีโทษมากกว่า ดังที่ ท่านกอตาบะบินดาอามะ ซึ่งเป็นตาบีอี ท่านได้ยืนยันไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้รอฮิมุลลอฮ์ ได้กล่าวว่า ฟะอินนัซซุลมาฟีอัชฮุริลฮุรมีอะซอมุคอตีอะตันวะวิซรันมินัซซุลมีฟีมาซิวาฮะ บอกว่าการฝ่าฝืน ใน เดือนต่างๆที่ต้องห้ามนั้น เป็นความผิด และโทษอันมหันต์ ยิ่งกว่าเดือนอื่นๆถึงแม้ว่าการฝ่าฝืนนั้นๆโดยสภาพการทั่วไปแล้วนั้น ก็มีความสำคัญ เพราะว่าอัลลอฮ์นั้นทรงกำหนดสิ่งที่เป็นบัญชาของพระองค์นั้นตามที่พระองค์ทรงประสงค์ เช่นว่าอินนัลลอฮะอัศตอฟามินัชชูฮุริรอมฎอนวัลอัชฮุรัลฮุรุม เช่นที่อัลลอฮ์นั้น ได้เรียกเฟ้น จากบรรดาเดือนทั้งหลายนั้น ให้มีความประเสริฐนั่นคือชะรอมฎอน แล้วก็สี่เดือนที่ต้องห้าม วัสตฟามินอายามยามุนจุมอะ แล้วเราทรงเลือกเฟ้นจากวันต่างๆให้มีความประเสริฐนั่นคือวันศุกร์หรือยามุนจุมอะ วัสตฟามินัลลายาลีไลละตุลกอดรี และอัลลอฮ์ได้เรียกเฟ้นจากบรรดาค่ำคืนทั้งหลาย ให้มีความประเสริฐนั้น ก็คือไลละตุลกอดร วะอัซมูมาอัซมุลลอฮ์ ฉะนั้น จงให้ความสำคัญ ต่อสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้กำหนดให้ความสำคัญต่อสิ่งนั้น ฟะอินนะมาตุอัซิมุลอุมูรุบิมาอัซมะฮัลลอฮุอินดะอะฮลิลฟะฮมิวะอะฮลิลอักลิ แท้ที่จริง ความสำคัญของการงาน ที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดให้มีความสำคัญนั้น ต่อผู้ที่มีความเข้าใจ ต่อผู้ที่ใช้สติปัญญาในการข้ามควรและตรึกตรองเท่านั้น ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย เหล่านั้น อยู่ในเดือน รอยับ ซึ่งเป็นเดือนที่สี่ของเดือนมุฮัรรอม เป็นที่ต้องห้าม ฉะนั้นการใช้ชีวิตในเดือนนี้ นอกจากที่เราจะต้องขอตอบัตกับเนื้อกับตัวต่ออัลลอฮ์ในชีวิตที่ผ่านมาแล้วนั้นเนี่ย เราจะต้อง ให้หัวใจของเรานั้น มีความมั่นคง มีความนอบน้อม ในการที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์ นั่นก็หมายถึงรำลึกในสิ่งที่อัลลอฮ์ ได้กำหนดให้เรานั้นได้ใช้ชีวิต บนโลกนี้เพื่อที่จะตอบสนองกับพวกเราคือญันนะห์ในโลกหน้า สิ่งต่างๆที่เรียนมาฝากกับท่านทั้งหลายนี้ ท่านจะต้องนำไปทบทวน เพื่อ การที่ ตัวเราเองนั้น จะได้รับโทษทัณฑ์จากอัลลอฮ์ มากมายแค่ไหนนั้น มันอยู่ที่เรานั้นได้ พิจารณาตัวเองได้ตรึกตรองตัวเองว่าเรานั้น ได้ตั้งมั่นอยู่กับสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดไหม อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลีวะละกุมวะซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัม วัสตัฆฟิรุอินนะฮุวัลกอฟูร
สำหรับวันนี้ ต้องจากลารายการไปก่อนครับ ท่านจะสามารถรับฟังรายการ มุสลิมสัมพันธ์ได้ทุกวันอังคารและวันพุธ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา หกนาฬิกา ทางสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย อำเภอแม่สอด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้วัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
มุสลิมดีต้องมีหัวใจ รักอัลลอฮ์เหนือสิ่งอื่นใด มุสลิมดีต้องมีแนวทางตามแบบอย่างที่นบีให้ไว้ มุสลิมดีนั้นต้องเคร่งครัดปฏิบัติละหมาดทันทีทันใด มุสลิมดีนั้นไม่ประมาทต้องออกซะกาตตามกฎเกณฑ์ใช้
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
มุสลิมดีนั้นไม่โป้ปดต้องถือศีลอดทั้งหญิงและ ชายมุสลิมดีนั้นต้องยืนหยัดการทำฮัจญ์อยู่ในเป้าหมายมุสลิมดีนั้นต้องสะอาดช่วยเก็บกวาดขยะเร็วไว มุสลิมดีต้องมีระเบียบไม่เอาเปรียบผู้หนึ่งผู้ใด
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
มุสลิมดีต้องมีจิตสำนึกมีความรู้สึกว่าทำสิ่งใด มุสลิมดีต้องมีสัจจะ ไม่เกะกะพูดจาเลวไหล มุสลิมดีนั้นต้องซื่อสัตย์ไม่ถืออำนาจจับต้องของใครมุสลิมดีต้องมีจรรยาไม่อิจฉานินทาผู้ใด
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
มุสลิมดีนั้นไม่เมามัวไม่หลงลืมตัวว่ายิ่งใหญ่กว่าใครมุสลิมดีต้องมีเมตตาผู้ด้อยกว่าต้องเอาใจใส่มุสลิมดีต้องมีความคิดนี่สิ่งเสพติดอบายมุขทั้งหลายมุสลิมดีต้องเป็นตัวอย่างไม่หลงทางตามแบบอย่างใคร
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
มุสลิมดีนั้นต้ององอาจเฉลียวฉลาดรู้ทันศัตรูมุสลิมดีต้องมีความเพียรมันเล่าเรียนเพิ่มพูนความรู้มุสลิมดีนั้นต้องขยันเรื่องงานนั้นหนักเอาเบาสู้มุสลิมดีต้องมีชีวิต พร้อมอุทิศเพื่อศาสนามุสลิมดีต้องมีอีมานญิฮัดคืองานที่ควรเชิดชูมุสลิมดีต้องมีรักแท้ รักพ่อแม่พร้อมกตัญญู
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์